ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่องSAKCHAI SC เหมือนเดิมเช่นเคยนะทุกคนนะ วันนี้เรามากับหกล้อสุดหล่อของพี่นนท์นะทุกคนนะ เป็นเจ้าขุนเงินมากับพี่ไม้ F F Z เท่าไหร่นี่สี่ร้อยเหรอ <laughs> วันนี้เราจะไปถมดินหน้างาน
ร้อยครับ
อี พี ที่แล้วนะนะทุกคนนะเอาเป็นว่าไปเลยดีกว่าไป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 ครับ
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปที่บ่อของเรานะครับ เพื่อที่จะไปเอาดินนะ อ่า วันนี้ใช้แม่เดี่ยววิ่งนะครับไปทุกคน อ่า ไปก่อนเลยครับ ไปก่อนเลย อย่ารีรอครับ อย่ารอช้านะครับ ไปก่อน
ตามทันไหมครับ
แน่ใจเหรอ ไม่เอาดีกว่าว่ะทางมันแคบว่ะไม่อยากแข่ง
อ๋อ
จริงรถผมมันก็แบบมันแรงกว่ารถคุณอยู่แล้วอะนะ
โอ้ลายก็สวยด้านท้ายโอ้สวยจริงๆเลย
พี่โมนะครับทุกคนนะดูก็ไปแบบสโมกคนเดียวนะครับนู่น
<laughs> รถผมแรงเนาะ เอ๊ะแต่ชีวิตจริงอ่ะคันนี้พี่ไหมลงสนามด้วยนะลงแข่งอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
มาเจอสามหกของผมหรือเปล่าเนี่ย นี่ผมต่อให้ฟังเฉย
สามหกหรือว่าสองสี่ครับ สองสี่หรือสองหกวะ
ๆอะไรอะไร
เอ้ยผมสับสนแล้ว
ต่อให้ครับต่อให้ มามามา
ไหนอะเขาอยู่ไหนอะ โอ้ผมถึงแล้วนี่
ไปฟาร์มต่อให้เฉยๆหรอกเมื่อกี้
<laughs>
ทางมันแคบนะครับ เอาจริงรถเองนี่ตามพี่ไม่ทันนะเว้ยปาล์มมันเป็นทางตรงใช่ปะ
ใช่เหรอ แต่พี่ไม้ก็ต้องขึ้นดินก่อนอยู่แล้ว
ไหนแล้ววะ นะครับผมไม่รีบอยู่แล้ว
ก็ได้เปรียบไหม
สายสิบล้อแม่เดี่ยววิ่งนะครับวันนี้เรียกว่าจะเอาพ่วงด้วยนะครับเดี๋ยวเสียปาล์มแบบร้องนะฮะขับแมคโครคนเดียวอะไรเงี้ยเดี๋ยวบ่นแบบขับไม่ทัน
<laughs> บ่นอยู่แล้วครับ
แต่รถเขาไม่ได้ขึ้นไงใช่ไหมปาล์มแต่รถเองไม่ได้ขึ้นอ่ะ
ใช่ครับ
ถ้าจากสายรถพี่นี่ก็แบบกินเวลาไปสิบกว่านาทีแล้วอ่ะ อ่าถอยไปครับถอยไปรถหล่อจะเดิน
แป๊บนะครับ
โอเคเอาตอนไหนครับบอกมาเลย ป่าแล้วมันต้อง
เลยถอยถอยมาถอยมา
ยังไม่เปิดตอนนี้ก่อนนะปาล์มทำช่องอ่ะทำช่องไอ้ให้รถมันถอยเข้าไปได้ ก็ยังรอ
โอ้สีเหมือนกันเลยอ่ะ
อะไรนะ
สีเหมือนกันเลยกับแมคโคร
สีโกเบใช่ไหม
ไม่พี่แม็กก๊อปสีมาทุกคนนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก
อะไรไม่มีครับไม่มี อ๋อดูครับประมาณนี้นะสนใจก็ทักแชทมาได้นะครับ
ใช่ครับคันขาวเหมือนกันครับ รถคนดังอ่ะ
อะไรอะไรไม่เกี่ยวครับคันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ <laughs> อะหยอกหยอก
ดับเครื่องแมคโครนอนดีกว่า
อันนี้ขายไหมเนี่ย
ขายครับ
ขายไหมขายไหมคันนี้
ขายครับ
อ๋อให้เขาหน่อยนะครับ ฝากให้เขาหน่อย เทอร์มินาเตอร์นะครับ ถ้าสนใจทักหาเสียปาล์มได้เลยนะทุกคนนะ ทักมาหาผมนี่ผมลิฟต์เอาเลยนะทุกคน
<laughs>
ผมไม่บอกนะว่าขายรถ ไปยังปาล์ม
สองตักครับ
เฮ้ยเต็มพอดี พอแล้วมั้งพี่ว่า
ทำไมไอ้สี สีเลดมันกระพริบวะอยู่พอมุมกล้องไกลๆแล้วมันกระพริบอะพี่ไหม
หัวใช่ไหม
ไม่สีสีเลดอะ
อ๋อ ไอ อ๋อมันอยู่อันนี้หรือเปล่ามัน
มันอยู่ซ้อนกันดีกว่า
อ่าใช่ใช่
เหมือนรถผมอะรถผมก็เป็น
ไปแล้วนะ
ถอยรถได้ด้วยได้ไหมอะ
ธรรมดา
ไม่เป็นไรถอยเองก็ได้
อ๋อได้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 
ถอยเองนะ
ทำไมไม่บอกให้พี่ไปถึงบ้านก่อนพี่จะได้ไปถอยให้
<laughs>
นะครับ ไปก่อนแล้วนะครับตาม
ไปได้ครับ
ขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดี
ครับสาธุครับ
โอ้เสียงเทอร์โบมีเสียงเทอร์โบด้วยนะครับ
ไม่มีอะมีแต่ท่อแปรได้ฝั่งเนี้ย
แรงครับแรงแรง
รถจริงเทอร์โบนะ
บอกว่าแรงแรง เสียงเทอร์โบดังมากเลยอ่ะ
เอ๊ะไปครับ กำลังไปครับพี่ไม้
โอ้ดินแบบว่าดินซุดว่ะ ตรงเนี้ย อู้มุมนี้อย่างรอ ยอดเลย ท้าตบด้วยนะอันนี้ มา ได้เวลารถไถออกไปเฉิดฉาย
มาแล้วครับ
กระพริบแค่ฝั่งไหนวะมันก็ไม่ได้กระพริบนี่วะ เออรถไถรถไถ ไปไปไปเทก่อนปาล์ม
รู้จักเกะกะจังเลยครับไอ้สามหกนี่
เดี๋ยวผมดันไปนู่นเลยนะ อย่านะอย่านะ
<laughs>
อ๋อนั่นแหละปาล์มนั่นแหละนั่นแหละเทขึ้นมาเลย
เฮ้ยสวยจริงๆเลย
เออนั่นแหละ เดี๋ยวพี่ดันดินรอแล้วกันปาล์ม เราไปไหนอ่ะ
ด้วยรถไถครับ ไปกันต่อครับ
ไปไปมาอีกเที่ยวนึง แล้วมาอีกแล้วมีอีกเที่ยวนึงปาล์ม
ครับผม เสียงโคตรลั่นนะครับเนี่ย
ปาล์มน่าจะมาอีกเที่ยวหนึ่งก็น่าจะพอแล้วมั้ง
โอเคครับ
โอ้ดันยาก ยากมากเลยอะ อ้าว รถไถได้ไม่ไปอ่ะ
มันไม่แรงครับ
หกล้อหกล้อช้ามากเลยครับ
กลับไปครับ ถึงแล้วนี่
หกล้อช้ามากเลยอ่ะโอ้ตายตายตายไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน รถไถดันเสร็จแล้วเนี่ย
ใช่เหรอเมื่อกี้ยังดันไม่ได้อยู่
อะไรวะน่ะ เนี่ยดันเสร็จแล้วเนี่ย มาเลยมาเลย โอ้มาแล้วมาแล้ว โดมิเนเตอร์มาแล้วโอ้โหมาอย่างซิ่ง <laughs>
<laughs>
นึกว่าจะไม่เบรกซะละ
เอาอีกสักเที่ยวไหม
ไม่เช็คของดีกว่า ฮะ
เอาอีกสักเที่ยวไหม
สักเที่ยวเหรอ เออเดี๋ยวแป๊บนึง เออน่าจะพอดีว่ะปาล์ม
โอเค
อ่ะ เดินหน้าไปหน่อยครับเดินหน้าไปหน่อย เย่ อ่ะนั่นแหละ โอ้ยของโคตรใหญ่
รถหกล้อแต่ขนเป็นสิบล้ออ่ะ
กระบะมันกระบะมันก็แบบพอๆกับสิบล้อแล้วเนาะ อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
<laughs> โอ้ทำไมรถพี่ไม่ไม่ปิดไฟครับ เปลืองแบตนะนี่
อ๋อ อ๋อลืมลืมปิดครับลืมปิด
<laughs> มามาปิดมาปิดไหนมา
ไหมครับขับไหม
มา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 
โอ้โห
<laughs> ยืนอยากอยู่นี่
อ่ามาเดี๋ยวมาเดี๋ยวอ่ะ
ผมรู้แล้วก็คุณก็ไปถ่ายรูปนะครับ
อ่าถ่ายรูปหน่อย
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ถ่ายรูปแป๊บนึงครับถ่ายรูปแป๊บนึง ในช่วยเหยียบนะเนี่ย ช่วยเหยียบ
ชนไม่เกี่ยวนะครับ กีดขวางการทำงานครับ
ไปถ่ายแป๊บเดียวเองโอ้โห มีน้ำใจเลยว่ะ
<laughs>
ตายตายตาย
แต่นะครับ
เอ้า แล้วเหรอปาล์ม
แต่นะครับ
โอเคสวย
ปิดคลิปยังนี่
เรียบร้อย ยังยังยัง มาหาแล้วรถติด
<laughs>
มาหาแล้วรถติด
ได้เป็นไงครับพี่ไม่ชอบ เอาถ่ายหน้าบ้านต่อนะทุกคนนะ เดี๋ยวต้องเอาเอาหินมาลงอีกนะนี่
เจอหินที่ไหนครับ
ในเมืองครับ
โอ้ยติดจริงว่ะ นั่นนะ
ใช่ไหมครับ
เออรถไหลว่ะ
เฮ้ย
รถไถดินเอง เอาทำไมมันลึกจังวะตรงนั้น ปั๊มพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้วปั๊ม ตามเดินหน้ารถปาล์มไปหน่อย
ฮะ
ปาล์มขับรถขับรถปาล์มเดินหน้าไปให้พี่หน่อย ไอ้หกล้ออ่ะ
ครับผม อันนี้ปิดคลิปยังนี่ยังเหรอ
โอเคเดี๋ยวเราปิดคลิปเลยแล้วกันนะครับ
ครับผม